เมื่อเธอเผลอไปขึ้นเที่ยวบินมรณะที่ผู้โดยสารจะค่อยๆทยอยตายไปอย่างปริศนา สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังสยองขวัญเรื่อง Row สิบเก้า นำแสดงโดยสเตลานาอีวา วอล์ฟกังเคอร์นีและมาตาเคสเลอร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ บนเครื่องบิน แอร์โฮสเตสสองคนกำลังทำหน้าที่ โดยคนหนึ่งเข้าไปดูแลผู้โดยสารชายหญิงมีอายุที่อาการไม่ค่อยดี ส่วนอีกคนก็นำน้ำมาเสิร์ฟให้แม่ และพอแม่เห็นเคสตื่น จึงบอกให้เธอนอนหลับต่อ เมื่อเคสตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็พบแม่หายไป แถมเครื่องบินก็โคลงเคลง เธอเลยร้องเรียกหาแม่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงบทสวดดังมาจากด้านหลัง เธอเลยหันไปดูจนเห็นหญิงแก่มีดวงตาเป็นสีขาวโพลน ทำให้เธอตกใจ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เครื่องบินขัดข้อง จนพาทุกคนดิ่งลงพสุธา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เคส ดูเหมือนเธอจะเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์เครื่องบินตก ข่าวทุกสำนักเลยให้ความสนใจ แล้วในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา นักข่าวก็มาขอสัมภาษณ์เธอ ซึ่งตอนนี้เธอก็มีครอบครัวและมีลูกสาวหนึ่งคนด้านเคท เธอให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าตอนนี้เธอมีอาชีพเป็นจิตแพทย์ เพราะอยากช่วยคนให้เลิกกลัวกับเหตุการณ์เลวร้ายเหมือนกับเธอ ที่ตอนนี้ไม่ได้กลัวการขึ้นเครื่องบินแล้ว เลยจะพาลูกบินไปเยี่ยมคุณตา ซึ่งถ้าเธอสามารถเอาชนะความกลัวได้ ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกัน ณ สนามบิน เคทพาลูกมาขึ้นเครื่อง ซึ่งลูกก็อยากจะไปนั่งข้างหลัง แต่เธอก็ห้าม เพราะไม่ใช่ที่ที่จองไว้แล้วขณะที่เธอกำลังเก็บของ ผู้ชายคนหนึ่งก็มาช่วย พร้อมทำความรู้จัก จนเธอรู้เขาชื่ออเล็กซ์ ซึ่งนอกจากอเล็กซ์แล้ว บนเครื่องบินลำนี้ก็ประกอบไปด้วยผู้โดยสารที่เป็นชายหญิงมีอายุ นักธุรกิจ และชายหนุ่มที่ลักษณะเหมือนกับพวกฮิปปี้ เมื่อนักธุรกิจเห็นเครื่องบินไม่ยอม take off ก็บ่นแอร์โฮสเตส หล่อนเลยบอกให้เขาใจเย็นๆ เพราะทันทีที่ละลายน้ำแข็งเสร็จ เครื่องก็จะออกเดินทาง ขณะเจ้าหน้าที่มาละลายน้ำแข็ง เคทก็พบไฟติดๆดับๆอเล็กซ์ที่เห็นเธอเป็นกังวลเลยบอกเป็นเรื่องปกติ และที่เขารู้ก็เพราะแต่ก่อนเดินทางบ่อย แต่ตอนนี้ย้ายมาทำงานนั่งโต๊ะแล้ว เมื่อเครื่องบินเตรียม take off หญิงมีอายุก็กลัวเลยจะขอลง แอร์โฮสเตสเลยไปห้ามไว้ แต่หล่อนก็ไม่ยอม เคทเห็นอย่างนั้นเลยเข้าไปช่วย จนทำให้หญิงมีอายุสงบลง จากนั้นก็มอบยาเพื่อช่วยให้หญิงมีอายุคลายกังวลครับพอเคทกลับไปนั่งที่ก็เริ่มได้ยินเสียงเอียดอาร์ตของเครื่องช่วยเดิน สมัยที่เธอเคยประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ทำให้เธอเกิดกลัวขึ้นมา จึงขอให้อเล็กช่วยดูลูก เพื่อตัวเองจะเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำก่อนจะหยิบยาออกมากิน ในขณะที่ทุกคนกำลังดูวิธีการปฏิบัติในเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เคทที่ยังอยู่ในห้องน้ำก็ได้ยินเสียงแม่บอกให้เธอรีบหน่อยเพราะจะได้เวลานอนแล้วเธอเลยเปิดประตูออกไปดูจนพบตัวเองกลับไปอยู่บ้านในสมัยที่ยังเป็นเด็กและพอลองเงี่ยหูฟังก็ได้ยินเสียงแม่และเธออยู่ที่อีกห้องหนึ่งเธอเลยเปิดเข้าไปทว่ากลับพบตัวเองกลับมาอยู่ที่เครื่องบินทำให้เธองุนงงแต่ก็คิดว่าตัวเองคงจะหลอนไปเองเลยจะกลับไปนั่งที่ทันใดนั้นก็รู้สึกเหมือนมีเงาดำมายืนมองเธอเลยหันกลับไปดูแต่ก็ไม่พบใครเมื่อเคกลับมาถึงที่นั่งก็พบลูกวาดรูปไปให้อเล็กซ์ดูส่วนอเล็กซ์เมื่อรู้เธอแอบไปกินยาก็ถามด้วยความเป็นห่วงจนรู้จากลูกว่าเธอเคยประสบอุบัติเหตุทางเครื่องบินเขาเลยแสดงความเสียใจกับเธอหลังเครื่องบินออกมาจากสนามบินทุกคนก็ค่อยรู้สึกโล่งใจเคทเลยชวนอเล็กซ์คุยจนได้รู้ว่าเขาเคยเป็นนักข่าวสงครามภาคสนามมาก่อนแต่ยังไม่ทันจะได้ถามทำไมเขาถึงย้ายมาทำงานนั่งโต๊ะลูกก็วาดรูปเสร็จพอดีเลยขอเอาไปให้อเล็กดูก่อนจะกลับมานอนหลับกับเธอ ด้านนักธุรกิจเมื่อเห็นเจ้าหนุ่มฮิปปี้เหมือนจะนั่งวาดรูปอยู่ตลอดก็หันไปถามแต่หมอนั่นก็ไม่หือไม่อือทำให้เขาโมโหแต่ก็ขี้เกียจจะไปยุ่งด้วย หลังทุกคนบนเครื่องบินหลับจู่ๆที่ด้านนอกก็มีมือสีดำมากมายมาเกาะกระจกแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนตื่นส่วนแอร์โฮสเตสก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยด้านเคทเธอฝันถึงตัวเองตอนที่ยังเป็นเด็กโดยเธอถามกับแม่ว่ารอยแผลเป็นจะหายไหมซึ่งแม่ก็บอกไม่หายแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะจะได้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจที่เวลาผู้ใหญ่เตือนจะต้องฟังแล้วก็บอกให้เธอกินข้าวซึ่งขณะที่กินเธอก็หันไปมองกระจกจนเห็นเงาสะท้อนของแม่เลยรู้แม่ตายไปแล้วแต่แม่ก็ปฏิเสธเพราะจริงๆแล้วรอดมาได้ซึ่งเรื่องนี้ก็ผ่านมาสามเดือนแล้วเลยอยากให้เธอกลับมาเป็นปกติเสียทีจากนั้นก็ลุกขึ้นไปล้างจานทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตและด้วยความกลัวเธอเลยเรียกหาแม่แต่แม่กลับบิดเอี้ยวตัวไปมาอย่างที่มนุษย์ปกติไม่สามารถจะทำได้ก่อนจะหันกลับมาด้วยใบหน้าของหญิงแก่เธอที่ตกใจเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็พบลูกของเธอกำลังกลัวเพราะเครื่องบินกำลังตกหลุมอากาศในเวลานี้ทุกคนต่างตื่นกลัวเพราะสภาพอากาศย่ำแย่เครื่องบินเลยกระแทกไปมาทันใดนั้นชายมีอายุก็เริ่มมีอาการไม่ค่อยดีแล้วก็หมดสติไปพวกแอร์โฮสเตสที่ได้ยินเสียงหญิงมีอายุร้องขอความช่วยเหลือจึงลุกขึ้นไปดูพร้อมกับคนบนเครื่องทุกคนด้านเคทเธอให้อเล็กซ์ช่วยนวดหัวใจชายมีอายุส่วนเธอจะคอยเป่าลมทำให้ชายมีอายุฟื้นแต่ดวงตากลับกลายเป็นสีขาวแล้วก็ลุกขึ้นมาร่ายมนต์บางอย่างใส่เธอที่ตกใจเลยผลักเขาออกจนเขากลับไปหมดสติแล้วสักพักก็ชักตาตั้งขึ้นมาทุกคนเลยไม่รู้จะทำยังไงจึงหันไปถามเคทแต่เธอก็มัวสนใจกับเงาดำที่ค่อยๆโผล่มาจากเก้าอี้ด้านหลังจนช่วยชายมีอายุไว้ไม่ทันเขาจึงเสียชีวิตลงทำให้ทุกคนตกใจ ทันใดนั้นเครื่องบินก็ตกหลุมอากาศจนทำให้อุปกรณ์หล่นลงมา เคทเลยจะรีบไปดูลูกแต่แอร์โฮสเตสก็ห้ามไว้โดยบอกให้เธอนั่งคาดเข็มขัดอยู่ที่นี่ส่วนหล่อนจะไปดูเด็กให้เองหลังแอร์โฮสเตสไปดูลูกจนสวมใส่อุปกรณ์ได้ถูกวิธีเครื่องบินก็ตกหลุมอากาศอีกครั้งทำให้แอร์ลอยขึ้นไปกระแทกเพดานส่วนถังออกซิเจนที่หล่อนถือก็หมุนเปิดออกแต่ก็ไม่มีใครทันสังเกตเห็นเพราะกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเคทเห็นเครื่องบินกลับมาบินได้ปกติก็รีบเข้าไปดูลูกส่วนอเล็กก็เข้าไปดูแอร์โฮสเตสแล้วก็พบหล่อนยังไม่ตายเลยรีบช่วยพยุงหล่อนขณะทุกคนกำลังทะเลาะกันวุ่นวายเพราะแอร์โฮสเตสอยากให้ทุกคนกลับไปนั่งที่ทั้งที่เพิ่งมีคนตายเคทก็พยายามปลอบลูกจากนั้นก็เข้าไปคุยกับอเล็กซ์เนื่องจากคิดว่าที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอรอดจากเครื่องบินตกครั้งก่อนหญิงแก่เลยจะตามมาเอาชีวิตเขาที่ได้ยินอย่างนั้นเลยบอกให้เธออย่าคิดมากเพราะสิ่งที่เธอเห็นอาจเป็นแค่ภาพหลอนจากที่เธอทานยาเข้าไป เมื่อทุกคนช่วยกันเอาศพของชายมีอายุขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ก็แยกย้ายกันไป ส่วนเคทเธอรู้สึกเจ็บแผลเลยเปิดกางเกงขึ้นดูจนพบรอยแผลเป็นที่ขาหายไปทำให้เธองุนงงมากหลังเคทไปชวนหญิงมีอายุให้มานั่งด้วยกันแต่ถูกหล่อนปฏิเสธเพราะอยากอยู่เป็นเพื่อนสามีเธอก็กลับไปหาลูกแล้วก็พบลูกว่าลูกพวกเธอกำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินแถวที่สิบเก้าทำให้เธองุนงงเพราะที่นั่งของพวกเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ลูกก็ยืนยันว่าใช่เธอเลยชวนลูกกลับไปนั่งที่เดิม เมื่อเคทเห็นอเล็กยังมือสั่นไม่หายก็คุยกับเขาจนรู้เขาเลิกเป็นนักข่าวภาคสนามเพราะเมื่อห้าปีก่อนผู้ก่อการร้ายระเบิดอุโมงค์ทำให้คนตายมากมายเหลือแค่เขาเท่านั้นที่รอดมาได้ หลังเดินทางมาได้สักระยะก็พบข้างบนที่เก็บสัมภาระของนักธุรกิจมีขวดอะไรสักอย่างหกส่วนนักธุรกิจที่เมาไม้ก็พยายามจะเข้าไปโชว์รูปครอบครัวให้ฮิปปี้ดูแต่ฮิปปี้ก็ไม่สนใจทำให้เขาโกรธทว่าก็ยอมกลับไปนั่งที่โดยไม่รู้เลยว่าฮิปปี้กำลังวาดรูปเขาจุดบุหรี่เพื่อสูบครับด้านเคทเธอเล่าให้อเล็กฟังว่าตอนเด็กๆหกล้มจนขาหักเลยมีแผลเป็นแต่ตอนนี้แผลเป็นหายไปแล้วทำให้เขาสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไงซึ่งเธอก็ตอบไม่ได้เพราะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆพวกแอร์จะต้องปิดบังอะไรบางอย่างอยู่แน่เนื่องจากตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่ได้ยินเสียงกัปตันผู้สื่อสารอะไรออกมาเลยทันใดนั้นเธอก็เห็นลูกเหมือนจะหันไปคุยกับใครเลยถามลูกจนรู้ลูกคุยกับหญิงแก่ทำให้เธอตกใจเพราะเห็นเงาดำๆผ่านไปแต่พอลุกขึ้นดูก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว เมื่อเคทได้ยินเสียงประกาศว่าจะเปลี่ยนเส้นทางเพราะข้างหน้าเกิดพายุเธอก็กลัวเนื่องจากที่ที่จะลงจอดเป็นสถานีที่เครื่องบินของเธอเคยตกเธอเลยคิดว่าครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับครั้งที่แล้วด้านนักธุรกิจเขาหงุดหงิดมากเลยจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบฮิปปี้ที่เห็นเลยพยายามเตือนแต่เขาก็ไม่ฟังซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เคทเห็นว่าที่ข้างใต้เบาะของนักธุรกิจมีถังออกซิเจนรั่วอยู่เลยจะเดินไปบอกเขาแต่ก็ไม่ทันเพราะทันทีที่นักธุรกิจจุดไฟแช็กสารที่อยู่ข้างบนหัวนักธุรกิจก็หยดลงมาพอดีจึงทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้น หลังทุกคนช่วยกันดับไฟก็พบนักธุรกิจยังรอดแต่ก็อาการสาหัสเคทเลยขอแอร์โฮสเตสให้ไปเอาน้ำมาช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดให้นักธุรกิจส่วนเธอที่พาอเล็กไปพักก็จะไปดูลูกต่อแต่ก็เห็นเงาดำเข้าเสียก่อนเลยติดตามมันไป เมื่อเคติดตามเงาดำไปได้สักพักก็เห็นเงาสะท้อนในกระจกที่แท้จริงแล้วตัวเองกำลังอยู่ที่บ้านไม่ได้ขึ้นเครื่องโดยความดีใจเลยชวนลูกให้ไม่ต้องไปเยี่ยมตาจากนั้นก็เข้าห้องน้ำเอายาออกมาเททิ้ง แล้วพอออกมาก็เห็นเงาดำมาหาเธอที่หน้าห้องด้วยความตกใจเธอเลยผงะถอยหลังจนถูกเงาดำอีกเงามาปิดตาไว้จนเธอเหมือนเห็นนิมิตที่ในอดีตหญิงแก่กำลังไล่มนต์และทุกคนบนเครื่องก็กำลังวิ่งหนีตายโดยที่เธอพยายามจะเรียกหาแม่ดังนั้นพอเธอได้สติอีกครั้งเลยไปตามหาลูกแต่ก็ไม่พบกระทั่งจู่ๆบ้านก็สั่นแล้วเธอก็ล้มลงก่อนจะพบตัวเองกลับมาอยู่บนเครื่องบินเหมือนเดิมขณะเคทกำลังมึนๆลูกก็วิ่งเข้ามาสวมกอดเพราะตกใจที่จู่ๆเธอก็เดินเลยไปเธอจึงให้สัญญาที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะไม่มีวันทิ้งลูกแน่นอนด้านอเล็กเขามาตามเคทให้ไปช่วยดูนักธุรกิจเพราะอาการไม่ค่อยดีจนลูต้องจับหัวให้ตรงๆไม่อย่างนั้นนักธุรกิจจะหายใจไม่ออกซึ่งพอเธอบอกให้อเล็กจัดการแทนแล้วเธอก็ออกมาทำแผลไฟลวกให้กับตัวเองแล้วพอเห็นฮิปปี้ยังนั่งวาดรูปเลื่อยเปื่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอก็โกรธเลยเข้าไปด่าหมอนั่นอเล็กที่เห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปกันเธอออกมาซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เธอหันไปเห็นหญิงมีอายุลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำหลังนักธุรกิจเสียชีวิตทุกคนก็แยกย้ายกันไปสงบสติอารมณ์เคที่เห็นหญิงมีอายุไม่ออกมาจากห้องน้ำเสียทีก็เลยไปตามตอนแรกแอร์โฮสเตสก็มาห้ามเธอแต่พอเธอโวยวายไม่เลิกเลยยอมเปิดห้องน้ำจนพบในห้องน้ำไม่มีใครอยู่ทำให้เธองุนงงเพราะหญิงมีอายุจะหายไปเฉยๆได้ยังไงแต่พวกแอร์ก็ไม่สนเพราะบอกให้เธอกลับไปนั่งที่โดยทันทีที่เธอเดินออกมาชายมีอายุก็ฟื้นและพยายามจะมาคว้าเธอด้วยความตกใจเธอเลยผงะถอยจนล้มลงไปที่เบาะแล้วก็ถูกพวกเงาดำมาจับไว้เมื่อเคสู้เงาดำจนพวกมันหายไปเธอก็ลุกขึ้นไปโวยวายใส่ศพของชายมีอายุก่อนจะคิดได้ว่าเธอจะต้องไปที่ด้านหน้าของเครื่องบินเพราะนั่นคือทางออกเลยรีบไปเรียกลูกให้ลุกไปกับเธออเล็กจึงห้ามพร้อมบอกนั่นเป็นแค่จินตนาการของเธอทันใดนั้นก็มีเลือดไหลออกจากตาของเขาทำให้เธอตกใจแต่ก็ยังคงดึงดันที่จะไปด้านหน้าให้ได้ด้านแอร์โฮสเตสสองคนเมื่อเห็นเคทวุ่นวายก็เข้ามาขวางทันใดนั้นแอร์คนหนึ่งก็สำลักน้ำจนตายเธอเลยรีบพาลูกหนีแล้วพอไปเห็นฮิปปี้กำลังวาดรูปแอร์ที่เพิ่งจะสำลักน้ำตายเลยเข้าไปแย่งสมุดมาดูเลยรู้เขารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าทั้งหมดเลยยิ่งมั่นใจที่ทางออกจะต้องอยู่ด้านหน้าแน่แต่ยังไม่ทันที่หมอนั่นจะได้ตอบหมอนั่นก็ค่อยๆไหม้และสลายหายไป ส่วนแอร์อีกคนที่เหลือกับอเล็กซ์ก็พยายามมาห้ามไม่ให้เธอไปด้านหน้าแต่เธอก็ไม่เชื่อขณะเคทพยายามจะพังประตูแอร์ที่มาห้ามก็ถูกดูดหายไป ส่วนอเล็กจู่ๆก็มีเลือดออกที่หัวแล้วก็เสียชีวิตลงเธอที่ตกใจเลยพยายามพังประตูจนสำเร็จจากนั้นก็พาลูกวิ่งหนีไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนจะวนอยู่แบบนั้นกระทั่งจู่ๆลูกของเธอก็หายไปทำให้เธอตกใจก่อนจะพบลูกไปนั่งยังแถวที่สิบเก้าแล้วเธอจึงจะเข้าไปหาลูกแต่กลับมีเงาดำมืดค่อยๆโผล่ออกมา ขณะเคทวิ่งเพื่อเข้าไปปกป้องลูกเงาดำก็พูดกับเธอจนได้รู้แท้จริงแล้วเธอยังเป็นเด็กและอยู่บนเครื่องบินที่กำลังจะตกเงาดำเลยทำให้เธอหลับจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรที่เลวร้ายและเหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่จินตนาการที่เงาดำมอบให้เพื่อเธอจะได้สัมผัสชีวิตที่เธออาจไม่ได้มีทว่าเธอก็เป็นเด็กพิเศษที่พยายามตื่นสู้กับมนต์ของมันตลอดดังนั้นมันจึงไม่สามารถให้เธออยู่ในจินตนาการอีกต่อไปพร้อมปล่อยให้เธอได้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง แล้วภาพก็ย้อนกลับไปที่เครื่องบินแท้จริงแล้วทุกคนบนเครื่องบินที่เคทเห็นก็คือกลุ่มคนที่โดยสารอยู่กับเธอโดยทันทีที่แอมมาเสิร์ฟน้ำให้แม่แล้วชายที่มีอายุหมดสติแม่ก็ลุกขึ้นไปช่วยส่วนในจินตนาการเธอได้เข้าไปหาลูกลูกเลยกล่าวลาเธอพร้อมบอกให้เจอกันใหม่วันหลังเธอที่เสียใจและไม่รู้จะทำยังไงให้ได้เจอลูกเลยถามจนรู้เธอจะต้องหัดฟังลูกบ้างก่อนจะนึกขึ้นมาได้ที่ลูกอยากให้เธอไปนั่งแถวที่สิบเก้ามาตลอดดังนั้นทันทีที่เธอได้สติเลยพยายามจะไปตามหาแม่เพื่อพาไปนั่งอยู่แถวที่สิบเก้าแต่โดยที่เครื่องบินกำลังจะตกแอร์คนหนึ่งเลยถูกมวลอากาศดูดออกไปจากเครื่องบินส่วนเธอก็ไปหาแม่อย่างทุลักทุเลโชคดีที่ได้อเล็กมาช่วยเธอกับแม่เลยไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ได้สำเร็จส่วนเขาก็ถูกอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามากระแทกหัวจนเสียชีวิตลงแล้วภาพก็ตัดมาที่เครื่องบินตกลงมากระแทกพื้นน้ำจนพังยับเยินทำให้เห็นสภาพศพในตอนรุ่งเช้ากับแอร์อีกคนเสียชีวิตจากการจมน้ำส่วนเธอกับแม่ที่นั่งอยู่ในแถวที่สิบเก้าก็ค่อยๆลืมตาฟื้นขึ้นมาสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเคทที่ไปเจอแม่มดกำลังพยายามจะทำให้เครื่องบินตกแล้วก็มากล่อมให้เธอหลับเพื่อให้อยู่ในจินตนาการว่าเธอเติบโตและมีลูกสาวหนึ่งคนแต่เธอก็พยายามตื่นสู้จนแม่มดรำคาญเลยปล่อยให้เธอกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองดังนั้นพอเธอรู้จากลูกที่อยู่ในจินตนาการว่าจะต้องไปนั่งในแถวที่สิบเก้าเธอเลยพยายามทำตามจนในที่สุดเธอกับแม่ก็รอดชีวิตมาได้ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Row nineteen หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดห้า คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ